ชายญี่ปุ่นด้วย
ตัด
ตัดตัดตัดจ้า เดี๋ยว มันกระตุกกระตุกยังไงนี่ไอ้มันแรงยังไง
ก็ไม่กระตุกนะ ไอ
ไม่ใช่
เช็คเสียงให้พี่หน่อยดิ
เอาเสียงไหน
ทุกบ้านเลย ได้ยินเสียงไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยิน น้องว่าพูดเลย
ฮัลโหล
อ๋อผิดไหม
ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
ได้ยินใช่ชัดใช่ไหมคะ
เรา
ดีเลยเหรอนะ
ดีเลยเหรอเออนั่นมันดีเลย
โอเคพูดไหมพูดไหม
ฮัลโหล
โอเคมาละ
กางเกงขาสั้นสเวตเตอร์ค่ะบ้านเนี้ย โอ้โหดูป้าย ขาสั้นสเวตเตอร์ป้ายสีเหลือง
แต่ให้นะ
แจมจุ่มแจมจิ้ม
กระสอบละ
3,900
3,500 บาท กระสอบละ 3,500 บาทนะคะ รวมขาสั้นค่ะสเวตเตอร์ค่ะ
นี่
เฮ้ยน่ารักไหม ลายดาว
แควนหน่อยจ้า นี
กางเกง่ขาสั้นสเวตเตอร์ลูกค้ารุ่นนี้ขายดีมาก
รัสเซล
เป็นสั้นปนชายชายปนหญิงรัสเซลค่ะว้าว
ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ
อ๋ออันนี้ต้องใช้ตัวหนีบนี่เนาะแชมเปี้ยน ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะลูกค้า
ประมาณกี่ตัวนะแม่200
จำไม่ได้ลูกค้า <laughs> ดูในโพสต์อีกทีเนาะลืมไปแล้ว
หลายงานเนาะหลายงานแล้วจำไม่ได้
งานมันเยอะเกิน
เป็นกางเกงที่ใส่อยู่บ้านใส่ออกกำลังกาย
ขายก็วางขายอยู่วางอยู่
กำลังกายก็ได
ใส่นอนได้นะคะ
้ หญิงปนชายชายปนหญิงตัวนี้มาจากไหนแถมหนึ่ง ลูกค้าใครรับแจ้งได้เลยนะคะของนี้คือมาใหม่เลยฉ่ำๆนะเพิ่งมานะคะ
ไหนผมเป็นการ์ตูนตัวนี้สวย
การ์ตูนใน
นี่
ชอบเห็นเก่งโอ้โอ้โอ้
3,500 สองกระสอบลด 500นะคะลูกรีวิวเหลือ 3,300 บาทค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ โอ้ อันนี้ผู้ชาย ผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้ มันเป็นชายปนหญิงหญิงปนชายนะแม่นะอุ้ยตัวนี้ตัวเดียวน่ารัก
เขาไปแล้วเมื่อไหร่สักอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาโดนทิ้งเหรอพี่เอ มาดูดิ สวยเนาะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยตัวนี้ 3,500 บาทคนเอาโดนทิ้งใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปอยู่ห้องก่อนทำงานก่อน
โดนทิ้ง
หมดเร็วมากนะคะ งานนี้ใครจะเอารีบมาเอานะหมดเร็วมาก
ตัวนี้ของเพิ่งมาเลยนะลูกค้าใหม่สดมาก
ใหม่ๆหอมๆเลยจ้ะ
ลูกค้าชอบมากตัวนี้มันงานขายง่ายเนอะคือแบบว่าใส่อยู่บ้านได้เที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยใส่แบบชิลๆลูกค้าเป็นผ้านิ่มนะคะผ้าสเวตเตอร์เอาลืมแขวนเป็นผ้าสเวตเตอร์ผ้านิ่มนะลูกค้า ผ้านิ่มนะ เท่มาก มีทั้งชายและหญิงอันนี้ของ MDA ค่ะไซส์ปกตินะคะเล็กใหญ่มีหมดเลย เดี๋ยวใครจะงงว่าผ้าสเวตเตอร์เป็นยังไงผ้าสเวตเตอร์คือผ้านิ่มๆแบบนี้ลูกค้าบางคนเรียกผ้าโปโล บางคนเรียกกางเกงจ็อกกิ้งขาสั้นนะลูกค้าหลายศัพท์มาก ใดๆคือเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ อารมณ์เหมือนใส่ลำลองอะแต่เป็นผ้าแบบนิ่มๆนะคะลูกค้า เนาะเนี่ยเก๋กู๊ด
สวยมาก
ขายดีลูกค้ารุ่นเนี้ย
ดูดิ
คนถามหากันเยอะค่ะแล้วก็ใครอยากดูงานไหนก็แจ้งได้เลยนะเดี๋ยวหนูจะไล่เปิดให้นะพี่นะ
สวย เจใส่ได้นะสบายเลยเจ สวย
นี่ของยังเหลือเพราะว่าเมื่อวานเราเซลล์เนาะเราไม่ได้เอามารีวิว
โอ้โหไม่จิ๊บเลย
ไม่ได้รีวิวเลยเมื่อวาน
มีสามคนทันปะเนี่ย โยนยังโยนเอา
โยนอย่างไววันนี้จะรีวิวอย่างไวลูกค้ารถออกไป2รอบแล้วนะวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานมีของเซลล์ด้วยก็เลยแบบออกแบบเยอะหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นในวันนี้จะมีเก็บตกให้นะ เย็นๆอุ้ย อาดิดูสใหม่แล้วแต่เมื่อกี้ไอ้นี่สวยอ่ะไอ้ H&M สวยอ่ะไอ้ตัว อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปิดเลยไหนอยู่ไหนปิด
ปิดละ ตัวการ์ตูนเนาะตัวการ์ตูนอ่ะน่ารักโอ้ปินเนาะ
เป็ด
ค่ะ
กราบกราบกราบก่อน
เรื่องอะไรนะ
ดิสนีย์อะไรสักอย่าง
อาบน้ำในคลอง
เดี๋ยวแยกชายหญิงให้นะลูกค้าค่ะ
อะไรอ่ะ
แยกชายหญิงให้ดู
นี่
มีหญิงด้วยมีชายด้วยหญิงก็จะออกแบบสั้นๆแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะ
ทำไม นี่ชาย ชายพี่ไม่ชาย
ชายก็จะแบบขายาวลงมาหน่อยขาประมาณ3 ส่วน
เนี่ยยิงเนี่ยยิง
ใส่อยู่บ้านแบบออกกำลังกายใส่ทำงานบ้าง
ใส่สบายค่ะผ้านิ่มผ้าโปโล
สองคนโยนเอาโยนเอา
อ้าวรีบอะ กลัวไม่ทันส่งไงเพราะเดี๋ยวลูกค้ามีไปอีกอะ รถมาก็ขึ้นเลย
วันนี้ไป2,000จะ2,000แล้วนะ2,000แล้วปะ
ใครรับนะคะลูกค้าอุ้ยตายแล้วมีใครอ่านคอมเมนต์ลืม ไป2คันแล้วเด้อเท่าไหร่ 3,300 บาทตัวรีวิวค่ะพี่ กางเกงเลยอนมีจากพี่สิริวัลขายาวขาสั้นมีหมดนะคะมีค่ะกางเกงเลยอนทั้งขายาวขาสั้นนะคะตัวนี้เป็นงานสเวตเตอร์ขาสั้นใครรับลูกรีวิว 3,300 บาทนะคะราคาปกติ 3,500 บาทซื้อ2ลดอีก500นะ มารับได้ส่งได้ทั่วประเทศ ส่วนคนลูกค้าที่ส่งเอกชนนะคะ ทยอยส่งไปแล้วนะคะถ้าใครรับแล้วส่งลาลามูฟหรือวินส่งได้ทั้งวัน
รุ่นนี้ขายดีมากนะ ไม่เหลือ
ส่งด่วนส่งได้ทั้งวัน มารับด้วยตัวเองก็ได้ จะส่งก็ได้นะคะ ราคาสัก กางเกงเลยอนใช่ไหมพี่กางเกงเลยอนมี 6,000 ค่ะพี่
3,500 ไม่หลุดด้วย
วันนี้มีราคา 6,000 ตัว
โชว์เลยใครยังไงคือก็
5,500 โลตัสยังมีอยู่ปะเลยอน
ข้ามมา
มีเหรอ มีตัว 5,500 ด้วยนะคะ พี่สิริวัลตัวเลยอนขายาวเนาะ
มี
ม
ลูกหีนึ่ง
สองเลทราคา ราคามาไม่เท่ากันหนูก็ขายไม่เท่ากัน มาถูกขายถูก มาแพงขายแพง
อุ้ย
ตามคอนเซ็ปต์
จัด
สวย
ร้าน
แฟนไปเลย อันนึงค่อยๆนั้นนึง
สู้ สู้จ้ะ เจอเขียวตองเข้าไป
อุ้ย ยังไม่ถึงไหนเลยแม่
ผม
ดูชั้นช่าง
นี่ขนาดแบบรีบรีบโยน
เดี๋ยวนี้
น่าจะ 300ตัวได้แล้วเนาะ
อย่างไวแล้วนะ ค่าจำไม่ได้เอาจริงๆค่าจำไม่ได้แต่จะ
เยอะมาก
ไม่ถึง
บอกว่าแบรนด์เขา
แม่
300 ไม่ถึง
ออกดีนะนี่พูม่า
อ่านบ้างยังครับ
200 นิด
อ่านไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งเดินมาค่ะ พูม่า
200 นิด
เหรอจำไม่ได้วะ
200เท่าไหร่นะวันนั้นอ่ะ
โอนาวี
258 คุณคร่าวๆจำได้ว่าประมาณ200กว่า แต่ว่าพี่เลื่อนดูในโพสต์ได้นะคะ
200 กว่า
หนูมีเขียนรายละเอียดไว้แหละแต่หนูจำไม่ได้เอง
บางทีหลายงานมันจำไม่ได้นะแม่เนาะ
มันสับสน
อยากดูรีวิวเลยอนขาสั้น
เลยอนค่ะสั้นอุ้ยเราไม่ได้เปิด
มี
นะ
2 ลูก
เดี๋ยวไว้เปิดให้นะแม่ มีสองลูก เปิดขายใครนี่แม่นี่
ทีเทค2 ลูกไอ้ไฟฟ้า2ไฟขาวหนึ่ง
แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนใหม่แล้วลูกค้าน่ารักตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนปะ
ลูก ใหม่มาก ไม่กิฟ
สีขาวของใครอ่ะ
ไอ้แชมเปี้ยน
ไม่ใช่ โอ้โห โคตรมั่วเลยโสภา
อะไรแบรนด์อะไร
ไม่รู้
แชมเปี้ยน
ใช่ที่ไหนล่ะ
แชมเปี้ยน เนี่ยเที่ยงอีก
โสเถียงวะ
แกป้านี่แกป้า
ออเทนติกอะไรไม่รู้ว่ะ รีบอกว่าลูกค้ามาครบเหมือนกันนะ
นี่แหละ จำได้ว่าพี่บอกผมมาแชมเปี้ยน
เออไม่ใช่ไม่ได้แบบนี้แชมเปี้ยนจะเป็นอีกแบบทำไมรีบอก
เฮ้ยนี่สวยนะเนี่ย
อ๋อรีบอกเขาทำปลายขาแบบนี้เหรอ
บิดตัวหนึ่งละ ตัวหนึ่ง
ลูกค้าดูก่อเนาะ เขาขายกันดีนะ ลูกค้ารุ่นอย่างเงี้ยเวลาใส่มาก็จะประมาณเนี้ย
ลูก
เก๋
ลูกรีวิวไปยังคะ
ๆลูกรีวิวว่างค่ะแม่ส่งวันนี้
ไปแล้ว
รับไปเลยสวย
ทัน เอา
รีวิว
มาก
ใช่ไหม
รีวิวไปแล้วนานแล้วนะ
อ้าวรีวิวไปแล้วเหรอ มีคนรับแล้วเหรอ
ใช่
ทักแชทเลยค่ะ
ข้างบนอ่ะ
อ๋อพี่นุ้ยได้ใช่ไหมโอเค
อุ้ย สวย
ไม่ผิดหวังฮะได้ตัวเดียวการ์ตูน
พี่นุ้ย เดี๋ยวตามไป F
แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวตามไป F
ยายรู้จักร้าน
จ้องไว้แล้ว
ไอ้น่ารักน่ารักน่ารัก
<laughs> ลูกค้าบอกว่าลูกค้าได้แล้วค่ะ
จ้องไว้แล้ว
<laughs>
จ้องไว้แล้วนะแม่นะ จ้องไว้แล้วจ้า
สวยมากนะ
จ้องตัวที่อยากได้แล้วจ้าลาเซลอีกแล้ว
ราคาเท่านี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน
เฮ้ยนี่ก็สวยนะดูดิ
ลาเซลค่ะ
นะคะ
สวยมาก
เออสวยว่ะตัวเนี้ยคล้ายๆผ้าอะไรนะ
ไนกี้เอ้าไม่ได้โชว์ไนกี้เหรอเนี่ย
คล้ายๆอะไรนะคล้ายๆอะไรนะ
น้องโอโยนมั่วเลย
พูดอะไร
Uniqlo คล้ายๆ Uniqlo ตัวเมื่อกี้
ไน
ค้ามันน่า
ดูให้
รัก เคมายืนสิยืนท่าแบบพี่หน่อยแล้ว
อันนี้ผู้ชายไหม
ใส่กางเกงเนาะ ยืนรีวิวแล้ว
โอเคใจเย็นใจเย็นโยนเบาๆโยนเบาๆไม่แขวนไกลหมดแหละไอ้
เลยบอกเข้าไม่ถูก เลยเข้าช่องไฟไม่ถูก อ้าวก็เอาออกบ้างสิเฮ้ย
อ่ะแล้วพี่เบิร์ดไปกับใครอ่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลย
ไปคนเดียว
เต็มคันนะคะ
แล้วมันยกคนเดียวไหวเหรอพี่โต้งเยอะป่ะอ๋อไม่เยอะหรอ
ก็มันไม่เยอะไง ไม่เยอะ18 ลูก20 ลูก
อ๋อไปสายเหนือก่อนใช่ไหม
ใช่ ไป
อ๋อสายเหนือไปแล้วนะรอบนึงนะแม่แต่สายเหนือได้อีกนะ
แล้วก็ไอ้ซานไปแล้วรถนึง เรือกลาง
สารไปด้วย อ๋อจันสว่างก็มารอบนึงอะไรจ๊ะ
ดาร์ตออกเยอะไหมคะ ดาร์ตออกเยอะไหม
อาดิดาส
น่าจะ
แม่นับเลยนี่หนูลืมไปหมดแล้ว จันสว่างเอาไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้ใช่จันสว่างไปแล้วนี่
ไปแล้วไปแล้ว
แม่รถออกไป2 คันแล้วเด้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีออกอีกรอบนึง
เดี๋ยวให้ออกอีกรอบนึงยังไม่หมด
เรือเนื้อ
เมื่อวานมีเซลล์ด้วย
ยังทันนะยังทันนะ
ไอ้ทางใต้เรายังไม่ไปไปแล้ว ไม่รู้
งงไปหมดแล้วนะเนี่ยรีบ
เดี๋ยวไปซ้ำให้นะ
เดี๋ยวซ้ำเก็บตกให้แน่นอนโอ้โรสเตอร์น่ารักมาก
เก็บตกให้นะครับ
แม่ดูโรสเตอร์ดิ
ไม่ตกชั่วครับผม
ลูกค้ารุ่นนี้นะซื้อ2ลดอีก500นะคะ ร่วมรายการอื่นได้
โอ้ย่างใหญ่มากเลยเนี่ย
จับคู่กับสินค้ารายการอื่นได้นะ
โอ้หลอดนี้มาแบบช่ำๆเลยอะ
ฉ่ำๆเลยจ้า จริงๆอ่ะตัวเนี้ยขายดีนะ
โพลีสเตอร์อันนี้โพลีสเตอร์ป่ะ
ใช่
ขายดีมากอันนี้มีแต่คนบอกว่ารอแต่ว่าหาแชทลูกค้าไม่เจอตอนนี้
ดีมาก
Facebook
ร้อน
ใช่
เขา
เด้ง
ลูกค้าอยู่ไหนอ่ะ
ปรับระบบปรับอะไรแบบว่า
สายเดียวกับอันนี้โอ้โหสุดยอดเลยตรงนี้คุณชาย
หาลูกค้าไม่เจอเลยค่ะ
แชทมันเลื่อนไปไกลมากพี่ตอนเนี้ย
ทางใจ
มี jogging short ไหมคะ
เฮ้ย เธอ
นี่
jogging short นี่ไง
ไง
น่ารักอ่ะน่ะ
พี่
จะกินช็อต
นี่ไง
นี่ไงครับ
นี่แหละ
แค่ นี้
jogging short ก็คือสเวตเตอร์ขาสั้นนี่แหละเนาะเขาเรียก
ใช่
ใช่ตัว
เหมือนกัน
จับกินช็อต
นี้แหละค่ะ
บางบริษัทเขาตั้งชื่อไม่เหมือนกันเนาะแค่นั้นอะ
jogging short sweat short นี่แหละค่ะ
ช็อตอยู่
แต่ถ้าเกิด jogging pants เฉยๆจะเป็นขายาว
ตรงนี้ช็อตอยู่
pink น่ารักมาก
ช็อตอะไร
อะไรครับ
ช็อต
น้องม่วงอุ้ยเธอต้องชอบแน่
เงินเหรอ
โอ้โหดูสิ
สู
เงินช็อตเหรออุ้ย
อันนี้ของเธอ
สวย
น่ารัก
นะ pink อันนี้ pink ของ เรียกแบรนด์อะไรวะ
ไหนอะ
ที่ขายเสื้อในกางเกงในอ่ะ
อืมใครตั้ง
ฝออ่ะ
โอ้จะไม่รู้แต่ว่าดูสิเคี้ยวปัดเลยเคี้ยวฟืนเลย
ผ้าลืม
อืม
Victoria's Secret อ๋อนางบริษัทเดียวกันกับ pink
อืม
นึกอยู่ตั้งนาน
พอ
เลิกละลูกค้า ไม่นึกแล้ว
พออิ่มแล้วตอนนี้ไม่มีสติแล้วเลย
เล่นอะไร
เพิ่งกินข้าวเสร็จ
คนเดียว โอ้
แล้วไม่มีแรงจะทำงานตอนนี้
มัดยอง มัดยองสวยมาก
ไม่มีแรงมากบอกเลย
ไม่แขวนด้วย
มีหน้าเปิดเพลงง่วงจัง
พิงอันนี้พิง
เห็นไหม บอกแล้วอยากกินข้าว เก็บไว้แบบหลังงานอะค่อยกิน
วันนี้เราใช้แรงกันแต่เช้าไงแม่รีบห่อร้อยกว่าหลายร้อยลูกแล้วมั้ง
งงมากลูกค้า อย่าลืมนะคะลูกค้ามารับได้ส่งได้นะใครอยากดูรีวิวงานไหนพิมพ์ไว้ก่อนเดี๋ยวหนูไล่เปิดให้นะคะเข้าคิวรอกันไปเดี๋ยววันนี้หนูเปิด3งานไว้ก่อนโคคาโคล่าจ้ะ
อันนี้เดียดอันนี้เดียด ไม่ทันเปล่าเปิด
ไม่ทันหรอใครรีบอ่ะ
ไม่พี่อ่ะ
รีบไปไหน
อ๋อลูกมาดีกว่าลืมลูกมาด้วยดีกว่า
โอ้รีบไปดูหนังได้ไงอะ ไปแล้วค่ะ มาแล้วไปแล้วค่ะเอาไปแล้วค่ะ
ลืมทุกทีลูกไม่มาด้วย
ทั้งคนเล็กคนโตไปหมดแล้วนะ
ไปหมดทุกคนแล้วไม่เหลือแล้วตอนนี้
จะมาอ้างไม่ได้นะ
ไม่เหลือใครแล้ว เฮ้ยลูกค้าอันนี้รูนี่เดือดตูนี่คือตัวเดียวกันปะ
ใช่
สี่ห้าส่วนรีวิวไหมคะ
ใช่ไหม อยากดูใช่ไหมแม่
เดี๋ยวนะ
ตัวเดียวกันใช่ปะ
เหมือนอันนี้มันการ์ตูนล้วนนะเด็ก
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันเขาเรียกว่าอะไร
ปลายเดียวกันวะ
การ์ตูนในพวกเดียวกันหรือเปล่าวะ
อันนี้ก็
เรื่องเดียวกันมาพี่โต้งเรื่องเดียวกันมาอันเนี้ย
ไม่เหมือนไม่เรื่อง
น่าจะโหเอ้ยกระต่ายนี่
คนละเรื่อง
อ๋ออันนี้มัน ใช่ใช่
ตัวนี้สวยมากนะ
เรียกว่าตัวอะไรวะ
วินเทจเนี่ย
เนี่ยเสียเวลาลูกค้าดูไปเถอะอย่าปล่อยอย่าฟังหนูเลยอย่าสนใจหนูนะ
พอเขาไม่สนใจก็ว่าเขาไม่สนใจ
ลูกนี้ถ้ารับสองกระสอบลดไหมคะ
ลด500ค่ะลูกค้ากางเกงรุ่นนี้รับ2ลดอีก500นะคะลูกค้า
โอ้เร็วๆนะพี่
หมดเร็วมากนะแม่
รีบเอาเพราะว่าสินค้าตัวนี้ขายง่ายขายได้ทั้งปีเป็นผ้าสเวตเตอร์คือผ้าแบบนี้นะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ผ้าสเวตเตอร์ 3,500 ซื้อ2ลดอีก500นะคะลูกค้ากระสอบหนึ่งประมาณ250ตัวหนูตีกลมๆหนูจำไม่ได้พี่สามารถเลื่อนโพสต์ดูเนาะเรานับจากรอบที่แล้วนะคะแล้วก็แบรนด์ออกดีค่ะลูกค้า แบรนด์ออกดีเป็นชายปนหญิงหญิงปนชายขายได้ทั้งหญิงและชายขายสบายสบายขายง่ายๆขายคล่องๆตกตัวกี่บาทวะ
โอ้นี่คุณ20 หรอ
กี่ตัว 10 กว่าบาท 10 กว่าบาทเหรอหารก่อน
ห่างไหมอ่ะ
ตกตัวประมาณ13 บาท ลูกค้าค่ะ12 บาท13 บาท14 บาทอยู่ในเลนส์ประมาณนี้ แต่ขายง่ายมาก
คุ้มจัด จะขายง่ายจริงขายสบาย
ขายง่ายจริงๆอันนี้หนูจำไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่หนูหารไป250นะแต่หนูว่าน้ำมันน่าจะเกินอ่ะ
อ๋อ
ขายได้ทั้งหญิงทั้งชายหลายคนบางทีอาจจะงงเนาะลูกค้าใครขายเสื้อสเวตเตอร์อยู่ผ้าคล้ายๆแบบนั้นเลยนะลูกค้าขาผ้าแบบนี้เนาะผ้านิ่มๆได้เลยค่ะพี่จ๋าใครรับหนึ่งนะคะถ้าแบบทักไม่ถูกพี่พิมพ์ไว้ก็ได้หรือไม่ก็ทักข้อความอีกทีเนาะเผื่อมันไม่เด้งนะคะลูกค้า
รับหนึ่งรับหนึ่งทักหาแอดมินเลยนะครับ ตกลง3,200หรือ3,500คะ
3,500 บาทตัวรีวิว 3,300 บาทนะคะตัวรีวิวมีคนรับไปแล้วเนาะลูกค้าซื้อ2ลดอีก500นะคะใครซื้อเยอะลดเยอะเดี๋ยวทำราคาส่ง5ลูก10ลูกให้ ทักมาได้เลยนะคะ
ขอให้บอกขอให้บอก
สินค้าเข้าเมื่อวานซืน
วันศุกร์เอ้ย
มาวันศุกร์แล้ว
วันพฤหัส
วันนี้วันอะไร
ไอ้วันพฤหัส
เข้าวันพฤหัสเข้า2วันที่แล้ว
วันนี้วันพุธวันนี้วันพุธไอ้วันเสาร์
เปิดเสื้อคอตตอนคือสวยมากลูกค้า
ปล่อยดีป่ะ
คือตอนแรกอะไม่รู้เราเปิดกางเกงเนาะ
ค่าส่งอุบลเท่าไหร่คะ
ค่าส่งประมาณ200ลูกค้ามารับได้เท่ากับกรุงเทพและปริมณฑลนะคะฮะ
อุบล อุบล
อุบลประมาณ 200ขึ้นอยู่กับอำเภอด้วยถ้าอำเภอไกลๆอาจจะมี250ขึ้นอยู่กับขนส่งด้วยมิธนามัย
อุบล
โกโรดบุญอนันต์ค่ะสามขนส่ง
โอ้รถ
ระบุได้เลยว่าจะเอาขนส่งไหนนะคะใดๆคือเขาถึงบ้านทั้งหมด อุบลคือถึงบ้านถึงประมาณ2 วันนะคะลูกค้า
นี่น่ารัก
น่ารักเยอะ
นี่ให้เต็มมันก็เยอะ
เฮ้ย อึกเอื้ออึกอาร์กัน ไม่ออก
ใจเย็นใจเย็นไปเลยใจเย็นแฟนอยู่คนเดียวสองคนนี้ไม่ทันแล้ว
อ่านไม่ออก
พาตัวเล็กไป
ร้องที่เวลาตัวเองโยนอะเนาะ
ตัวเล็กไปไหนอะ
ใช่ใช่ เออนี่น่ารักผู้หญิงก็ใช้
ตัวเล็กหายไปไหน
อ้าวเน็ต
เน็ตอีกแล้วใช่ไหม เบื่อวะ
เปลี่ยนเลย
ค่ะเองวิ่งไปดึงไอตัว ในห้องเล็กอะไอกล้องวงจรปิดออกให้ทีได้ปะ
เส้นอะไร
กระตุกอะ กล่องอะค่ะเองเพื่อความรวดเร็ว
ไม่ผมไปดูด้วยผมจะได้รู้วันหลังอ่ะ ผมจะได้ไม่ต้องวิ่งไป เฮ้ยสวย
ไม่
เฮ้ยน้องโอ
เท่ๆ
น้องโอใส่สบายเลยนั่น
แล้วเนี่ยปะ
หมดแล้ว ตู้อยู่แล้ว
ค้างเหรอ
แป๊บนึง เฮ้ยเปิดไฟทำไมเนี่ย ไฟกลาง
ค่ะสั้นสเวตเตอร์ป้ายอินซีเหลืองค่ะ
มาแล้วจ้า กระตุกอีกแล้ว
3,500 บาทนะคะซื้อ 2ลด 500 2ลูกลด500ไปเลยจ้า
กระดึบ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  กระดึบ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  นี่ ผู้ชายก็สวยนะจ๊ะ โอ้ย ลายดอกไม้ก็สวยนะจ๊ะลาย
หมุนเลยจัน
มีการปะ
สวยนะจ๊ะ
หลุดไปเลยเหรอ หลุดไปหมดเลยลูกค้าก็หลุดไปเพื่อ
พี่ เมื่อวานดีนะถอดกล่องกินทำไมถอดนี่ปลาไหล
สลับใช้อันนี้ออกละ ยังค้างอยู่ป่ะพี่โต
ไม่ค้างแล้ว
แชมเปี้ยน
ไม่ค้างแต่ไม่ชัดใช่ป่ะ ชัดป่ะ อันเนี้ยไม่ชัด
จะหมดแล้วพี่ไปทีเดียว
อยากดูรีวิวเลยอนด้วยว่าจะรับพร้อมกันกับตัวนี้
ทำใจก่อนพี่
มันเหลือลูกสองลูกนะ
เปิดไม่ได้จ้า
เดี๋ยวต้องรอสั่งมาก่อนค่ะพี่
เดี๋ยวเราจะเปิดเอง
ใช่แต่ถ้าเกิดมีเยอะล็อตใหม่หนูอาจจะเปิดเนาะอันนี้หมดยังโอ้ขึ้น3 ราวเลย
ยังพี่ยัง
ขาสั้นแบบมีป้ายวิวไม่มีพี่ ไม่มี นะหนูจะมีเป็นขาสั้นรวมผ้าผู้หญิงไปเลยเป็นเซ็กซี่ไปเลย อ่ะตัวนี้เป็นสเวตเตอร์นะหนูไล่ตั้งแต่ของผู้หญิงไปให้ของผู้ชายนะคะลูกค้า
เดี๋ยว ติดเดินยากงง <laughs> สวยมาก
ประมาณนี้
อันนี้น้องโอเอาไม่ต้อง
แขวนไม่พอน้องขึ้นราว3ให้นะคะ
สีดำไม่ต้อง
ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะน้องเป็นป้ายนี้อินซีเหลืองค่ะ 3,500 ซื้อ2ลดอีก500ขอบคุณค่ะ เกลียดว่ะ